โอ้โห ช่วยกันทำมาหากิน เฟรม เข้ามาหน่อยอะ สี่คน เป๋นกระบวนการ กระบวนการเสียบหม่าล่า ก็เปิ้นเนี่ย นี่ก็ดีเนี่ย เนี่ย เสียบกุ้งยังไงคะลูก เสียบให้มันตรงๆ เหรอคะ อะไร น้ำอะไร
น้ำมันงา
น้ำมันงา
ซอสหม่าล่าไว้ทา แล้วก็เป็นพริกหม่าล่าเอาไว้โรย
ซอสหม่าล่า อ๋อ หม่าล่า ต้องทาน้ำมันงาก่อนเหรอคะ แล้วค่อยไปปิ้ง ปิ้งไปสักพักถึงจะใส่ อะไรนะ ซอสหม่าล่า แล้วอันนั้นอะไร อีกอย่างอะ
ผงเอาไว้โรยตอนท้ายสุด
อ๋อ
ถ้าใครชอบกินเผ็ด
ต้องมาหลายขั้นตอน
ซูซ่า ซูซ่า โรยนะ
สีเริ่มสวยแล้วเนาะ พอทาอันนี้ไปปุ๊บสวยเลย หม่าล่า คนจะกินหม่าล่าต้องมีความพิถีพิถันในการกิน
ค่อยๆ ทา ให้อร่อย
ค่อยๆ ทา
ทำเอง กินเผ็ดได้ก้าเดี๋ยวโจ้ กินเผ็ดได้ไหม
สวยงาม สีสันเริ่มมา ข้าวโพดก็มี เนื้อก็มี ปลาหมึกก็มา
น้ำแข็งทำให้เมาเลย